สวัสดีค่ะทุกคน และในวันนี้นะคะ แม่บ้านทามาโกะจะมาทำเมนูสลัดมันฝรั่งสูตรญี่ปุ่นค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาแนะนำส่วนประกอบที่สำคัญกันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหัวมันฝรั่งนะคะ โดยเราจะใช้นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ สาม ลูกนะคะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่ามันมีหัวค่อนข้างเล็กนะคะ เราก็เลยจะใช้ สี่ ลูกไปเลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นแฮมนะคะ แตงกวาญี่ปุ่นค่ะ ไข่แดงนะคะ หัวหอมใหญ่ค่ะ วันนี้เราใช้หัวหอมใหญ่ลูกเล็กนะคะ ก็จะใช้ครึ่งลูก แต่ว่าถ้าใครใช้ลูกใหญ่ก็ใช้ หนึ่งส่วนสี่ ลูกได้เลยค่ะน้ำตาลค่ะ ชื่อว่า Karashi นะคะ หรือว่ามัสตาร์ดนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรญี่ปุ่นนะคะ โดยสูตรญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างจากสูตรปกติที่เราทาน ตัวนี้เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของวาซาบินะคะ ผสมเข้าไปด้วยก็จะมีกลิ่นขึ้นจมูกนิดนึงนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเกลือนะคะ พริกไทยค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ มายองเนสนะคะ วันนี้เราก็ใช้มายองเนสของ คิว พี นะคะ ฝาแดง แล้วก็ถัดมานะคะ อันนี้ดูยิ่งใหญ่นิดนึง จะเป็นทิชชู่ของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความพิเศษของมันกันว่าทำไมเราถึงต้องใช้ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ทิชชู่ในการทำอาหารปกติได้เลยนะคะ ค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการปอกเปลือกมันฝรั่งกันก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อเตรียมมันเอาไปต้มกันนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมันฝรั่งและล้างมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาหั่นกันนะคะ ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการต้มนานนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วพอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเอามันฝรั่งลงหม้อได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการต้มมันฝรั่งกันนะคะ โดยการต้มมันฝรั่งนะคะ ก็มีเทคนิคอยู่นิดนึงนะคะ การต้มมันฝรั่งนะคะ เราจะใช้น้ำเย็นในการต้มนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเย็นไปเลยนะคะ ใส่ให้มันท่วมๆมันฝรั่งนะคะ หลังจากใส่น้ำเย็นแล้วก็เปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราจะทำการใส่น้ำตาลเข้าไปใน หม้อนะคะ สองช้อนชานะคะ แล้วก็ทำการคนให้น้ำตาลมันคลุกเคล้านิดนึงนะคะ โดยการใช้น้ำเย็นแล้วก็น้ำตาลในการต้มนะคะ มันก็จะทำให้ตัวมันฝรั่งของเราเนี่ยนิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งมันไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่ามันจะนิ่มค่ะและในระหว่างที่เราต้มมันฝรั่งอยู่นะคะ เราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆนะคะ นั่นก็คือหอมหัวใหญ่นั่นเองนะคะ อันแรกสุดนะคะ เราก็จะหั่นหอมหัวใหญ่ให้เป็นแว่นๆนะคะ นี้เอาให้บางที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปคลุกกับมันฝรั่งหลังจากนี้นะคะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอามันไปแช่น้ำไว้นะคะ คลี่ๆมันนิดหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางพักมันไว้ก่อนนะคะ ถัดมานะคะ เราจะมาหั่นแตงกวากันนะคะ แตงกวาเนี่ยก็ใช้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะ มันจะค่อนข้างยาวนะคะ โดยการหั่นแตงกวานะคะ เราก็จะไม่ได้ทำการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็จะหั่นไป ทั้งอย่างนี้เลยนะคะ วันนี้คิดว่าจะใช้ประมาณครึ่งลูกนะคะ แล้วก็การหั่นนะคะ ก็คือหั่นให้มันบางๆประมาณสักประมาณสักสองมิลนะคะ ความ ความหนาของเจ้าตัวแตงกวานะคะ ก็แต่ว่าไม่ต้องหนามาก แล้วก็ไม่ต้องบางมากนะคะ ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบกินแตงกวานะคะ ก็อาจจะหั่นทั้งหัวเลยก็ได้นะคะ หลังจากที่เราหั่นแตงกวาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาแตงกวาอันนี้นะคะ ไปคลุกกับเกลือนะคะ ก็เอาใส่ถ้วยได้เลยนะคะ ปริมาณเกลือที่เราใส่นะคะ ก็คือเราจะใส่ประมาณ หนึ่งหยิบมือนะคะ ก็จะไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้น้อย ถ้าหมุนก็ลองดูสักไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ใช้อันนี้เนี่ยใช้มือคลุกได้เลยนะคะ ให้เจ้าเกลือมันไปคลุกเคล้ากับแตงกวาให้ทั่วนะคะ พยายามใช้มือขยำขยำได้เลยนะคะ พอขยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วางพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำแตงกวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถัดมานะคะ เราจะมาหั่นแฮมกันนะคะ วันนี้เราใช้แฮมแบบเน้นเนื้อนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะ บางคนก็ชอบแบบมีมันด้วยนะคะ อ่า เราก็จะใช้แฮมประมาณสองแผ่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ จริงๆแฮมเนี่ยก็สามารถใช้เยอะใช้น้อยก็แล้วแต่คนชอบได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ถ้วยเก็บไว้ก่อนนะคะ และในระหว่างที่เราเตรียมพวกหอมหัวใหญ่แตงกวาแล้วก็แฮมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คกันดูนะคะว่าเออมันฝรั่งเนี่ยมันใช้ได้หรือยังนะคะ ก็คือจากที่ลองจิ้มดูนะคะ มันก็ค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียวนะคะ ก็คือโอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกมันออกจากเตาได้เลยนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกนะคะ แล้วก็ให้เหลือน้ำประมาณก้นหม้อนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะคนๆเจ้าตัวมันฝรั่งนะคะ ให้แล้วก็ให้น้ำก้นหม้อเนี่ยมันระเหยออกไปนะคะ หลังจากที่เราคนเจ้ามันฝรั่งนะคะ ที่เราเอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปสักพักนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาทำการปรุงรสมันฝรั่งกันนะคะ โดยที่เราจะทำการใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ทำการใส่เกลือต่อนะคะ ประมาณหนึ่งหยิบมือนะคะ นี่อาจจะเยอะนิดนึง โอเค แล้วก็คลุกเคล้ากันให้มันเข้ากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพักมันไว้ก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบอื่นๆ เพื่อที่จะนำมาใส่ในมันฝรั่งตัวนี้นะคะ สำหรับหอมหัวใหญ่ที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่กระดาษทิชชู่แบบพิเศษนะคะ แล้วก็บีบน้ำมันออกนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถดึงเอากระดาษทิชชู่ออกมาสักประมาณสองแผ่นนะคะ โดยกระดาษทิชชู่ตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความนุ่มเป็นพิเศษนะคะ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะคะอ่าแล้วเราก็เอาเจ้าตัวหอมหัวใหญ่ของเรานะคะ ใส่ลงมาในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขยำแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการบีบน้ำออกนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างมีน้ำออกเยอะนะคะ พอบีบน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมาอยู่เป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอามันใส่ลงไปในมันฝรั่งเป็นไปผสมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวมันฝรั่งเนี่ยมันก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ มันก็จะช่วยทำให้หอมหัวใหญ่เนี่ยนิ่มลงนะคะ คลุกพอประมาณนะคะ ให้มันให้เจ้าตัวหอมหัวใหญ่นะมันคลุกๆอยู่กับมันฝรั่งก็พอนะคะ และในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะพักให้เจ้าตัวมันฝรั่งนะคะ มันเย็นลงนะคะ ก่อนที่เราจะไปคลุกกับส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ ระหว่างที่เรากำลังพักมันฝรั่งที่ผสมกับหอมหัวใหญ่ให้เย็นตัวนะคะ เราก็จะมาทำน้ำซอสกันนะคะ โดยน้ำซอสเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบหลักๆประมาณนี้เลย ก็คือมีไข่แดงนะคะ มีมายองเนสนะคะ ตัวน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ Karashi นะคะ ตัวมัสตาร์ดญี่ปุ่นนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสูตรปกติทั่วไปเราสามารถใส่แค่มายองเนสก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรที่เรานำมาใช้เนี่ยมันก็ดูจะมีส่วนประกอบเพิ่มขึ้นก็จะทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัว Karashi เนี่ยถ้าเกิดว่าทำให้เด็กๆกินก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ขั้นแรกสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัวมายองเนสนะคะ โดยเจ้าตัวมายองเนสเนี่ยเราก็จะใส่ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ปกติแล้วเราค่อนข้างชอบมายองเนสนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอใส่ประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะนะคะ อาจจะประมาณ สามครึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วสมมติว่าลองทำไปแล้วรสชาติอาจจะยังอยากใส่มายองเนสเพิ่มหรือว่าน้ำส้มสายชูเพิ่มหรือ Karashi เพิ่มก็สามารถปรุงทีหลังก็ได้นะคะ ถัดมานะคะ พอเราใส่เจ้าตัวมายองเนสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่แดงลงไปเลย แล้วก็ถัดมานะคะ ใส่น้ำส้มสายชู สองช้อนชาค่ะ อ่า แล้วก็เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันก่อนเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราเอาไข่แดงมาใช้นะคะ ไข่แดงที่เราเลือกมาใช้เนี่ย ก็จะเลือกไข่แดงที่มันแบบค่อนข้างอาจจะของดีนิดนึงแบบมีราคาแพงหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปกติเราก็จะไม่ค่อยชอบกินแบบไข่แดงสดๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็จะฉะนั้นเวลาถ้าเอาต้องเอามาทำซอสพวกนี้ก็จะเลือกของดีนิดนึงนะคะ ไข่แดงเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของความมันนะคะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเลยนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะทำให้รสชาติเนี่ยมันเหมือนกับว่าคมขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ อ่า เนื้อเนียนมากเลยนะคะ อ่า ถัดมานะคะ เราก็จะมาใส่ตัว Karashi กันนะคะ Karashi เนี่ยเราจะใส่ครึ่งช้อนชานะคะ ปกติเราก็ชอบ Karashi เหมือนกันก็เลยแอบใส่เยอะนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คน Karashi อาจจะยากนิดนึงเพราะว่าเรามองไม่เห็นว่ามันลงไปอยู่ตรงไหนในน้ำซอสนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงเผื่อว่าถ้ามันไม่ละลายนะคะ มันก็จะเผ็ดนะคะ อ่า ถ้าคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะเอาไปคลุกกับมันฝรั่งกันนะคะ และตอนนี้นะคะ เจ้าตัวมันฝรั่งของเรากับหอมหัวใหญ่นะคะ ก็เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเปลี่ยนจากใส่หม้อมาใส่ชามนิดนึง เพราะว่าหม้อของเรามันค่อนข้างเล็กนะคะ โอเค หลังจากที่มันเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำซอสนะคะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ เทลงไปได้เลยนะคะ อืม ประมาณนี้ก่อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะคะ อืม โอเค ประมาณนี้ก่อนนะคะ เราจะมาเตรียมเจ้าตัวแตงกวากันนะคะ ตัวแตงกวาที่เราคลุกเคล้ากับเกลือไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นสังเกตเห็นจะมีน้ำออกมานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะบีบน้ำมันออกมาให้หมดเลยนะคะ โดยการใช้ทิชชู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เอาเจ้าแตงกวาเนี่ยใส่เข้าไปในทิชชู่ได้เลยนะคะ อืม แล้วก็ทำการบีบน้ำของมันออก บีบให้แบบออกมาให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบแตงกวามันจะเสียรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยจะเห็นว่ามันแบบมีน้ำอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อืม โอเค พอบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาแตงกวาเนี่ยไปใส่ในคลุกกับเจ้าตัว salad มันฝรั่งของเราได้เลยนะคะ ใครชอบแตงกวาก็ใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะเริ่มคลุกยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวมากขึ้นนะคะ คลุกให้แตงกวาเนี่ยมันไปอยู่ทั่วๆนะคะ เวลาที่เราตักแยกออกมากินเนี่ย เราจะได้กินแตงกวาได้ ถัดมานะคะ เราจะทำการเอาแฮมที่เราหั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราชอบกินแฮมก็เลยใส่แฮมเยอะนิดนึงนะคะ บางสูตรนะคะ เขาก็จะทำการอาจจะเอาแบบไข่ต้มนะคะ มาบดๆใส่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันให้แฮมมันไปอยู่ในทุกๆอนูของ salad มันฝรั่งนี้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลองชิมไปด้วยเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รสชาติของมายองเนสเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ใส่เข้าไปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และในขั้นตอนสุดท้ายของเรานะคะ เราก็จะทำการตักใส่จานนะคะ เราคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราจะกินประมาณนี้ แล้วก็
เอาพริกไทยมาโรยหน้าแล้วก็คลุกกับ salad มันฝรั่งอีกทีนึงก็สามารถทานได้เลยนะคะ
ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่เราคิดว่าเราจะกินนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการตักเอา salad มันฝรั่งจากถ้วยของเรานะคะ มาใส่ลงกล่องไว้เพื่อที่ว่าอนาคตถ้าเราจะออกมากินนะคะ เราก็จะเอาจากกล่องตรงนี้มาตักใส่ถ้วย แล้วก็โรยด้วยพริกไทยดำนะคะ อันนี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่จะทำไว้กินในอนาคตนะคะ ก็ต้องระวังว่าเวลาที่เราเอาช้อนมาตักนะคะ ก็ต้องเปลี่ยนช้อนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ช้อนเดิมที่เราเอาเข้าปากเนี่ย มันก็อาจจะเกิดเชื้อราขึ้นได้นะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ salad มันฝรั่งนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ